โอเคทุกคน ตอนนี้ผมมาถึงจุดที่เป็นที่อยู่ของตัวประหลาดนะ พี่เจอไหมพี่ หัวข่าวหัวข่าวจ้าทุกคนมันอยู่นั่นมันอยู่นั่นทุกคนมันอยู่นั่น ไอ้ตัวประหลาด มึงไปทางเขาทำไม ฮะ ลองดี มึงไปทางเขาทำไมฮะ อะไรของมึงอะไรของมึง ฮะ นี่แรงมันเยอะวะ ชี้ทุกคนแรงมันเยอะมาก มาดิมาดิ อืมอืม สวัสดีครับ สวัสดีพี่ เอฟ ซี ลุงป้านาอาทุกท่านเลยนะครับผมอยู่กับผมใหญ่จากช่องพี่แฝดพาไปเรื่อยนะทุกคนนะ ผมกำลังเข้าป่าทุกคนไปหาไอ้ตัวประหลาดทุกคน ไปจัดการมันนะทุกคนนะที่มันได้ ปิดชีพของอชายชุดพราหมณ์หรือว่าคนถือศีลทุกคน ผมก็เลยจะเข้าไปแก้แค้นจะเข้าไปจับมันให้ได้ ผมไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงหรือว่าจะเจอมันหรือเปล่าผมขอเข้าไปจุดที่มันอยู่ก่อนกลับไปดูว่ามันยังอยู่ตรงนั้นหรือเปล่าทุกคน ถ้าเจอมันจะเอาไว้สะสมทุกคนนะ ถึงจับไม่ได้อย่างน้อยผมไม่ได้เอาคืนได้ทำให้มันเจ็บตัวได้ทำให้มันรู้สึกว่า มันไม่ควรทำแบบนี้ผมอยากทำให้แบบให้มันสำนึกผิด นะทุกคนนะหรือถ้าเป็นไปได้ผมก็อยากจะปิดชีพไปเลยทุกคน ไม่ให้มันเป็นภาระหรือว่าทำร้ายคนอื่นต่อทุกคนนะ ดีมีสเปรย์มาช่วยยุงเยอะมากพี่สเปรย์ช่วยได้เยอะจริงนะ โอเคพี่ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมทีทุกคนแล้วก็ภาวนาให้ผมปลอดภัยและผมจับตัวมันได้หรือว่าปิดชีพมันให้ได้ตัวประหลาดทุกคนนะไปพี่พี่เดินทางไปหาไอ้ตัวประหลาดไอ้ผู้ร้ายกัน ไป ไปทุกคน นี่กำลังเดินนะทุกคนนะ ก็อย่างที่บอกระหว่างทาง ที่ไปก็ค่อนข้างจะ เปียกชื้นแล้วก็ ตอนนี้สภาพอากาศก็ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะ อาจจะมีฝน ผมก็ไม่รู้ว่าจะเจอมันหรือเปล่านะตัวประหลาดอะ แต่ผมจะกลับไป ดูที่เก่ามันแล้วก็อัปเดตให้พี่ เอฟ ซี รู้ว่ามันมันไปอยู่ไหนยังไง เหมือนน้ำจะเบาลงนะพี่ เพราะว่าเสียงน้ำฟังจากตอนนี้น่าจะเบาลงกว่าเดิมเยอะพี่ ตอนนี้ผมไม่ไม่รู้สึกว่าผมกลัวนะรู้สึกว่าผม มีความกล้ากว่าเดิมเยอะทุกคน ผมอยากจะจัดการมันมากตัวประหลาดทุกคน คิดว่าน่าอีกไม่ไกลน่าถึงทุกคนจุดที่ เป็น ที่อยู่ของตัวไอ้ตัวประหลาดนะ เจออะไรแปลกๆสักอย่างข้างหน้า นกร้องแปลกๆนะทุกคน นกร้องแปลกๆนะพี่บอกเลยตอนเนี้ย ผมต้องเข้มแข็งไว้พี่ผมต้องใจแข็งไว้ ต้องใจแข็งไว้ ไปทางนี้ทุกคน โอเค เดี๋ยวไงผมค่อยอัปเดตให้พี่ดูอีกครั้งนะผมขอรีบเดินก่อนถ้าไง ถ้าถึงก่อนไงจะ รีบถ่ายให้พี่ เอฟ ซี ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับผมไปผมขอรีบเดินทางก่อนนะครับผม โอเคทุกคน ตอนนี้ผมมาถึงจุดที่เป็นที่อยู่ของตัวประหลาดนะ ซึ่งตอนนี้ผมมองไปรอบๆยังไม่เจออะไรสักอย่างนะทุกคนนะ แล้วก็น้ำมันลดปริมาณลงทุกคนอ่าเสียงดังนิดหนึ่งทุกคนนะเพราะว่าน้ำมันลดลง แต่ก็ยังมีอ่าน้ำมากระทบกับหินจะจะดังหน่อยทุกคน ก่อนหน้านี้ มองอะไรไม่เห็นเลยหินนี้คือน้ำท่วมมิดหมดนะทุกคนนะ ไป ไปดูตัวประหลาดกันว่าอยู่ตรงข้างในนั้นหรือเปล่าบางทีมันแอบตรงหลังหินตรงแถวรากไม้ใช่ไหม ไปทุกคนไปดูกัน ผมต้องเดินแบบช้ามากพี่เพราะว่าหินมันเป็นตะไคร่ ผมอาจจะลื่นได้ จบแล้ว เฮ้ยทุกคน พี่เจอไหมพี่ หัวข่าวหัวข่าวจ้าทุกคนมันอยู่นั่นมันอยู่นั่นทุกคนมันอยู่นั่น จบแล้ว มึงไม่ต้องแอบ มึงอะทำชั่วไปเยอะนะจบแล้วนะ คน ผมไม่พูดเยอะนะ ยิงเลย มึงมึงไปทำเขาทำไม มึงไปทำเขาทำไม ฮะ ลองดิ มึงไปทำเขาทำไมฮะ อะไรมึง พูดอะไรของมันวะ พี่ตอนนี้น้ำมันถือว่ายังเยอะอยู่นะคนนะ มึงฆ่าคนทำไม ความสุขอะไรของมึงวะ ขอตั้งกล้องก่อนนะผมเข้าไปยิงมันก่อน มึงโดนกูแน่วันเนี้ย ไม่ปล่อยมึงหรอก เมซอยมึง อะไรของมึงอะไรของมึง ฮะ ยอมยอมเลยมา ยอม พี่แรงมันเยอะมากพี่ มึง เอ้า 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 แรงมันเยอะวะ พี่ทุกคนแรงมันเยอะมาก มาดิมาดิ อืออือสู้เหรอ สู้หัวฮะโอ๊ยโอ๊ย โอ๊ย เอ้ย เออ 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 เลย เออ มึง เออ เลิกเลิกอือ สู้เหรอสู้เหรอสู้เหรอ สู้เหรอสัตว์ เออ เอ้ย ทุกคนจบแล้ว ทุกคนมันไปอยู่ทุกคนไวมากมันไปอยู่แล้วทุกคน มันเอาไม้ตีผมสามสี่ทีนะ กูจับตัวมึงได้ มันเสียหาวิธี ผมทุกอย่างเพื่อขัดขวางไม่ให้เราแบบจับตัวมันได้ทุกคน ผมยิงมันมันไม่เจ็บทุกคนมึงไปไหน ทุกคนมันหนีมันหนีทุกคนมันหนี ไปไหน มา ไป มา เนี่ยวะ เฮ้ยพี่ เฮ้ยไวยังวะ เฮ้ย เหมือนมันขึ้นไปบนนี้หรือเปล่าทุกคน ทางเนี้ยทางภูเขาจะมีทางที่ไม่สามารถเดินได้อยู่อะ แต่น่าชันพอสมควรนะ จบแล้ว อืม พี่ แรงมันเยอะมากทุกคน บอกเลย แรงมันโคตรเยอะ ตอนผมไม่ได้จะไปทางนี้หรือเปล่าทุกคน ผมพยายามมองทางเพราะว่าผมเดินที่จะไข้มันเยอะแล้วผมลื่นผมเจ็บตัวแล้วจะอาจจะโดนมันเล่นงานกลับด้วย ผมเพิ่งเดินดูข้างล่างไงก็เลยไม่ มองมัน จบแล้ว โอ้โห ผมว่าทุกคนมันไปทางนี้แน่เลยพี่ นี่ไง ทางที่สามารถเดินขึ้นได้ทุกคนมันเป็นทางหนีมันผมว่า ขึ้นไปภูเขาด้านบนนี้ซึ่งมันจะชันพอสมควรเลย จะตามไปดีไหมทุกคน ถ้าตามไปผมอาจจะติดกับดักมันนะ มันไวมากพี่ จบแล้ว จบแล้ว มันเร็วมากเลยทุกคน มันเร็วจริงนะ มันจะโผล่มาหรือเปล่าทุกคน เดี๋ยวมันแอบอยู่รอบๆดีวะ ครับ ตอนนี้ผมยืนรอจบลาดอยู่นะ ไม่รู้มันจะกลับมาหรือเปล่าผมไปรอมันก่อน ผมจะไม่ตามทางที่มันหนีไปนะ ซึ่งผมถ้าผมตามไปผมก็เหมือนติดกับดักมัน หรือถ้าผมตามไปผมอาจจะเป็นเข้าแผนมันก็ได้มันจะเป็นแผนที่มันวางไว้ให้ผมตามไปแต่ ผมอย่างน้อยผมได้มา ไม่ปล่อยมันลอยนวลได้มาทำดูมันว่ามันยังอยู่ที่นี่ ได้รู้ถึงความเคลื่อนไหวมันแล้วก็ได้ทำร้ายมันไปด้วย มันก็ตีผมหลายทีทุกคนผมเอ่อจะเกือบเอามีดจ้วงท้องมันแต่ว่ามันเอามือบังก่อน หนักกระเต็กยิงมันนะแต่มันรู้สึกว่ามันไม่ระคายผิวหนังเลยทุกคนรู้สึกว่ามันหนังเหนียวมากพี่ ออกมาดิตัวแรก ผมว่ามันคงรู้สึกรู้สึกว่าต้องกลัวมากเลยทุกคนเพราะว่าผมไม่ปล่อยมันลอยนวลไงผมมาตามล่ามันทุกคน ผมไม่ปล่อยไม่ปล่อยมันแบบอยู่เฉยแล้วทำร้ายคนอื่นได้ไงผมมาตามล่ามัน ออกมา กูมาห้ามมึงแล้วเนี่ยมาดิ โอเคทุกคนเดี๋ยวผมรอดูมันก่อนนะถ้ามันออกมาผมมารีบถ่ายให้พี่ดูต่อแต่ถ้าไม่ออกมาผมอาจจะปิดคลิปแค่นี้แล้วก็กลับเลยทุกคน นะเราขอดูสักอีกสักครึ่งชั่วโมงทุกคน นั่งเฝ้ามันที่นี่แหละทุกคนอยู่ที่มันกล้าออกมาไหมไอ้กระจอกอย่างมันนะ ไปทุกคนเดี๋ยวพบกันทุกคนพบกันคลิปหน้าทุกคนนะสวัสดีครับผม